ใหญ่เบลบเลย ได้ปุ๋ยดี ไข่จี่เชงเอาไข่ห่านมาทำมะม่วงที่ปลูกมาโอ้ตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านนี้นะเป็น10 ปีอะ10 ปีกว่าได้ไม่เคยได้กินลูกมันเลย ช่วงนี้ตอนนี้ปีนี้โอ้โหได้กินแบบเยอะมากลูกดกมากแล้วก็ลูกใหญ่มากนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงนะคะไม่ถือว่าเป็นสูตรนะเพราะว่าพี่ก็ไปดูใน YouTube มาแล้วก็สูตรเขาเนี่ยพี่ก็เอามา ปรับเอาเพราะว่าแบบเราดูแล้วอุ้ยนี่ที่บ้านเราก็ไม่มีไอ้นี่ที่บ้านเราก็ไม่มีอะไรที่ที่บ้านเรามีก็เอามาผสมปนเปเอามาใส่นะแต่ปรากฏว่ามันได้ผลมากนะแล้วก็มะนาวอีกหนุ่มมะนาวอยู่ตรงนู้น ไม่ถึงเดือนเลยจากที่ใส่ไป เต็มเลยอะ เยอะมาก ถือว่าพี่มาเล่าให้ฟังนะ ว่าจากไม่เคยได้กินผลมันตอนนี้ได้กินเยอะมากกินไม่หวาดไม่ไหวเลยอะ คือพี่ไม่มีความรู้ทางด้าน การเกษตรอะไรเลยคือพี่มีอะไรก็เอามาทำ ใส่ลงไปแค่นั้นเองก็ถือว่าเป็นประสบการณ์กะมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ ตามเขาเลยหนึ่งนี่มีน้ำซาวข้าว ก็ชูรส ผงชูรสพี่จะใส่ประมาณ2 ช้อนชา เพราะว่า น้ำมันเยอะ ไอ้น้ำซาวข้าวอ่ะ มันเยอะ นอกจากน้ำซาวข้าวแล้วพี่ก็จะผสมน้ำออกไปอีกนิดนึง นี่ไข่ห่าน พอดีเลี้ยงห่าน แล้วก็ไม่มีห่านตัวผู้มีแต่ห่านตัวเมียมันออกไข่มาไงคอเลสเตอรอลมันสูงมากเลยไข่ห่านก็เลยไม่ได้กินทุกทีก็แบบ เอาไปทิ้งบ้างเอาไปให้คนอื่นบ้าง พอไปดูแบบสูตรใน YouTube เขาบอกว่าเอาไข่ไก่ไข่อะไรเงี้ยมาทำปุ๋ยเราก็เลยลอง <laughs> พี่ก็เลยลองเอาไข่ห่านมาทำนี่ เขาบอกว่าต้องใส่พวก เครื่องดื่มชูกำลังใช่ไหมพี่ก็ขี้เกียจออกไปไง พอดีมันมีวิตซีนี่อันนี้ ซื้อมาให้มารวยกินมารวยก็คือหมาที่บ้านน่ะกินแล้วมันไม่กิน ก็เลยลองเอามาใส่ดู นะเอามาผสมปนเปกันในน้ำซาวข้าวนั่นแหละก่อนที่จะ ก็ใส่หมดแล้วนะไข่เฮง ไข่ห่านเอาใส่เปลือกมันไปด้วยนะแล้วก็ผงชูรส2 ช้อน ชา นะคะ นี่แล้วก็วิตามินซี เนี่ยพี่ใส่แค่เนี้ย แล้วก็ คนคนให้มันเข้ากัน ในน้ำซาวข้าว พี่ทำแค่นี้เลยจริงๆ แล้วก็เอาไปรดต้นมะม่วงต้นมะนาว ปรากฏว่ามันขึ้นเว้ยเฮ้ย ดกมาก ไม่ได้ทำตามสูตรเขาหรอกเพราะว่าขี้เกียจออกบ้านน่ะ โควิดด้วยร้อนด้วย ก็เลยเอา เท่าที่มีอยู่นี่แหละ แล้วก็ไปรด ผลออกมาก็อย่างที่เห็นเลย ดีใจมากๆปลูกเป็น10เพิ่งจะได้กิน นึกว่าจะตายก่อนเลยเนี่ย มะนาว แล้วก็ ลูกอะไรเนี่ยเรียกไม่ถูก เนาะ ก็ไม่ค่อยได้ขึ้นลูกเท่าไหร่ ก็เอานี่แหละมาใส่ปรากฏว่า ปกติเนี่ยมะนาวเนี่ยนะพอเราใส่ปุ๋ยหรือใส่อะไรก็แล้วแต่มันขึ้นดอกขึ้นลูกขึ้นอะไรแล้วมันก็ร่วงหมดเลย นี่ก็เอาไอ้ น้ำสูตรนี่แหละที่หมัก ใส่ลงไปเท่าที่มีนี่แหละใส่ลงไป นะก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ร่วงดอกไม่ร่วงติดหลายลูกเหมือนกัน มะนาวติดลูกเยอะมาก จากปกติไม่เคยติดเลย พอใช้ปุ๋ย ไข่ ห่าน ติดเยอะสุดๆ ทับทิมปลูกกี่ทีก็ตาย นี่เริ่มออกดอกออกช่อแล้ว ฝรั่งเพิ่งจะย้ายกระถาง ต้องรอดูต่อไป จะได้กินลูกไหมเพราะทุกทีแบบ ไม่เคยใส่อะ ออกลูกปุ๊บร่วงทิ้งออกลูกปุ๊บเรื่องทิ้งเดี๋ยวต้องรอดู
เอามาเล่าสู่กันฟังนะ เพราะ พี่เองไม่มีความรู้ด้านการเกษตรเด้อ เอาเท่าที่มันมีอยู่ในบ้านมาทำเท่านั้นแหละสอยมันรอบที่4แล้วเนี่ยยังไม่หมดต้นเลยนะเนี่ย คิดดูดิ10 ปีตั้งแต่ปลูกมาตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านนี้ใหม่ๆไม่เคยได้กินเลย ใส่ปุ๋ย มั่วซั่ว <laughs> ที่ทำลงไปโอ้กินไม่หวาดไม่ไหวเลย ใหญ่เบลบเลย ได้ปุ๋ยดี ไข่จี่เชงเอาไข่ห่านมาทำปุ๋ย ปกติต้นนี้นะไม่เคยมีลูกเลยนะเนี่ยพอใช้ไข่ห่านมาทำปุ๋ยนะเนี่ยโอ้โห เพียบเต็มต้นลูกเบลอ